ของเราวันนี้เราห้ามเกิดบน บล็อกพื้นทรายโอ้ พื้นทรายเลยเหรอ ว้ายตายแล้วทรายอีก ถึงแม้เราจะอยู่ใน ช่างมันเถอะเราจะไปยังไงดี ขุดบล็อกก่อน ปึ๊บ ปึ๊บ เราขุดบล็อกอันนี้มาดีกว่า ไปเกาะนู้นกันไหม ถ้าจะต้องขุดเพิ่ม เอามา อุ้ยโอ้จะโดนไหม ฮึบ อุ้ย ฮึบ ฮึบอุ้ย นี่ผมไม่ได้โดนนะทุกคน เราจะไปเกาะนู้นกันทุกคน เอ๊ะ เอ๊ะ เฮ้ยอุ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 ้ย ฮึบฮึบ อุ้ย วางไว้ เดี๋ยวจะ ขุดเพิ่มด้วยกัน คน คืออยู่ใน เกมก็คือเกิดมาก็คืออยู่ที่พื้นหญ้าก็ดีอะ แบบ ถ้าโดนพื้นทรายคือวันนี้คือจะมาทำคลิปด้วยไงก็ถูกไหมแล้วคือคิดไอเดียเองไอเดียนี้ขึ้นมาได้ แล้วคือแบบยังไม่มีอาหารเลย เมื่อกี้มันเห็นอะไรแวบๆมืดๆแปลกๆเฮ้ย แก ฉันจะฆ่าแก แมวมือแมวหนูไม่จ๋า มันนั่งไม่ได้แต่มันบังคับไม่ได้อะ นู่น ไอ้มาเป็ดไอ้มาบิน โอ้ย มาบ้า ตีฆ่าฆ่าฆ่าเราจะกินเนื้อมาเลยทุกคน ตายดิ แต่มันไม่ได้หานะทุกคน โอ้เวรแหละ แต่ยังไม่มีต้นไม้เลย เก็บมา อุ้ย ฮึบฮึบ ฮึบมา เราลงน้ำไปเลยทุกคน ที่ได้ยินเสียงเมื่อกี้คือไอนะ ไม่ค่อยน่าสบายเท่าไหร่ ไม่สบายตัว ก็ไปอยู่ในเกมก็คือดีมาก อุ้ยอุ้ยฆ่าปลาอย่าฆ่าอย่าฆ่าไอ้ อะไรวะกูโดนตีอะไรเนี่ยทุกคนอุ้ยอุ้ยอุ้ยยิงทรายยิงทรายเขาไม่ได้เขาไม่ได้ รีบไปทุกคนจะตายเลือดเหลือ ไว้ตายแล้ว อุ้ย อย่าโดน ไม่นะไม่ได้ ไม่โดนทุกคนเรายังไม่โดน ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ เฮ้ยอย่าหน้าแตกนะไม่อยากหน้าแตก เฮ้ย เฮ้ย เกือบไปแล้ว เรามาถึงที่นี่เลย ว่าแต่มันไม่มีต้นไม้ปกติ เว้ยเลย ต้นไม้ปกติไม่มีอ่ะอุ๊ย เจอหมู แค่หนึ่ง ไม่นะไม่อยากโดนทราย ไม่กูทำคลิปโดนทรายไม่ได้เว้ย ไอ้หมูบ้า ไอ้หมูเวน ตี ตี ตีอุ้ย แล้วเนี่ยก็ไปอยู่ข้างล่างอีกโอ้ยเนาะ ทำยังไงดีทุกคน โอ้ขอโทษครับ แต่ผมขอโดนทรายได้ก็แล้วกัน วันนี้ผมจะทำคลิปให้โดน อะไรนะ ห้ามโดนบล็อกน้ำด้วยกันนะ ภารกิจของเราตอนนี้ก็คือ เราต้องหาไม้ก่อนนี่ไงไม้จริงๆแต่มันไม้ที่มันเมล็ดขึ้น ก็ไม่เถอะ เฮ้ย เฮ้ยอะไร เสียงอะไรเมื่อกี้ทุกคน บ้านไม่ค่อยดีเลยเนาะทุกคน ถ้าหาเจอสีดำอีกอันก็ดีอะ เราจะไปยังไงดีทุกคน ทุกคนเราจะไปยังไงดีวะ จริงไหม ไม้เรายังไม่มีเพิ่มเลยอะ ผม เฮ้ยทุกคนทำไมเรามาแบบนี้
เอาบันไดมาด้วย
มาทำห้องแม่ด้วยเหรอฮะ
ข้างหลัง
เอากรรไกรไหมคะพี่
เอาครับผม
อ่ะเนี่ย
เออเดี๋ยวขอเกิดกัน
ดูดิพี่คงคิดดูใช่ไหม
ข้างบน
ซีเรียสมาเลย
เอาพี่อาเปลี่ยนอันนี้ใหม่เอาเปลี่ยนแม็กใหม่จะได้สดชื่นอันนั้นมันใช้เก่าไม่ได้ เอาพี่ แม็กก็ห้ามใช้เกิน4 ชั่วโมง เพราะว่ามันจะติด แล้วมันจะได้สดชื่นไงเวลาเราเนี่ยมันโล่งพี่ พี่ก็เปลี่ยนเหมือนกันอ่ะ เอาพี่อ่ะ
เราอยากใช้อีกอัน
อันนั้นทิ้งไปเลย ทิ้งไปเลย
ที่เจอครบ2อันก่อนแล้วก็จะได้เดี๋ยวก่อน แต่มันไม่มีไม้อ่ะ โอ๊ยน้องเต่า น้องเต่าลูกมันจากไหนเนี่ย นี่ไปนะขึ้นไปลูกขึ้นไปขึ้นไป อุ้ยหิวข้าว ไม่ได้เผาเนี่ยแหละดีสุด เดินไปลูกเดินไปเดินไปเดินไปเดี๋ยวพาตกน้ำ เอ้ยมาจากไหนเนี่ย
ขึ้นไม่มีนะครับ ช่องขึ้นไม่มีเลยนะ
เอาวันนั้นพี่โบกยังไงอ่ะวันนั้นนะที่ว่าขึ้นกันยังไง
โอ้ขึ้นได้ตรงนี้
เดี๋ยวก็ได้
ติดตรงคาน
โอ้ย
เขาปิดเหรอ
เนี่ยมันปิดเลยติดคานเลยตรงนี้
ถ้าปิดคานก็ต้องตรงนี้ละงั้นอ่ะเบี่ยงเอา
มัน
ตรงนี้ก็ไม่ถึง
โอ้แล้วทำไงอ่ะ
ตรงนี้คัดคานบัง